สวัสดีครับท็อปฮิตลูกหนัง ตำนานฟุตบอลเทพบุตรหน้าหล่อพ่อรวยขวยทองคำกับฝีเท้าดีกรีบัลลงดอร์ริคาโดกาก้า มีชื่อเต็มว่าริคาโดกาก้า อีเซ็กซองดอสซานโตสเลเต้แฟนบอลรู้จักกันดีในนามว่ากาก้าเทพบุตรลูกหนัง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ณ กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิลนะครับ เขาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี แตกต่างจากนักฟุตบอลบราซิลรายอื่น ที่ส่วนใหญ่มีฐานะครอบครัวยากจนกันนะครับ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างในการเล่นฟุตบอลของเขา เพราะเกมกีฬาฟุตบอลเป็นเกมกีฬามหาชน ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกชนชั้น ทุกเพศและทุกวัยนะครับ รวมไปถึงการที่กาก้ามีความฝันเป็นของตัวเองเหมือนกับเด็กชาวบราซิลทั่วๆไป และความทุ่มเทในการเล่นฟุตบอลของเขาก็ไม่แพ้นักฟุตบอลคนอื่นเช่นกัน เส้นทางของเทพบุตรลูกหนังกาก้า สโมสรแห่งแรกที่มองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของกาก้านะครับ ก็คือซาปโรทีมดังในบ้านเกิดของเขานั่นเอง โดยฝีเท้าของเขาในการเล่นระดับทีมโรงเรียนทำให้ซาปโรดึงเขามาร่วมทีมตั้งแต่เป็นเยาวชน แต่ในช่วงเวลาที่เส้นทางสู่นักฟุตบอลอาชีพของเขากำลังเริ่มต้นขึ้น ในวัย สิบแปด ปีกับสโมสรซาปโร กาก้าต้องพบกับอุบัติเหตุที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลบ่ายวันหนึ่งที่สระว่ายน้ำในชุมชน กาก้าสไลด์ตัวลงมาตามสไลเดอร์ก่อนที่หัวจะชนกับก้นสระและทำให้กระดูกสันหลังของเขาร้าว ในเวลานั้นแพทย์กังวลว่าการบาดเจ็บครั้งนี้อาจจะทำให้เขาพิการ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่สัปดาห์ต่อมากาก้าก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และกลับมาทำในสิ่งที่เขาชื่นชอบได้อีกครั้ง นั่นก็คือการลงเล่นฟุตบอล เหตุการณ์ครั้งนั้นเขาได้อุทิศยึดมั่นศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าเป็นอย่างมาก เมื่อเขาหายจากการบาดเจ็บ และต่อมาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวัย สิบแปด ปี และด้วยฝีเท้าของเขาที่โดดเด่นซะเหลือเกินนะครับทำให้เขามีเวลาอยู่กับเซาเปาโลเพียงแค่ สอง ปีครึ่งเท่านั้นเอง แต่ สอง ปีครึ่งในวัยละอ่อนของเขา นั้นก็ลงเล่นในลีกให้กับทีมชุดใหญ่ไปถึง ห้าสิบเก้า นัด และกดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำลีกสูงสุดของบราซิลในปี สองพันสอง อีกด้วยนะครับ โดยตลอดระยะเวลาที่กาก้าอยู่กับเซาเปาโลปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะกองกลางตัวสร้างเกม จนเขาถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดประวัติศาสตร์ที่บุกไปคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนั้นนะครับ กาก้าได้ร่วมงานกับนักเตะระดับตำนานในทีมชาติบราซิลอย่างโรนัลโด โรนัลดินโญ่ ริวันโด โรเบโต คาร์ลอส หลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมกันได้สำเร็จแล้วนะครับทำให้ไปเตะตาแมวมองของทีมสโมสรอย่างเอซีมิลานก่อนยอดทีมแห่งอิตาลีจะจัดคว้าตัวกาก้ามาร่วมทัพในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านยูโร และนั่นก็เป็นก้าวครั้งสำคัญของกาก้าลงเล่นภายใต้สีเสื้อแดงดำของเอซีมิลานครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ด้วยฟอร์มอันโดดเด่น กาก้าสามารถเบียดรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างลิวันโดและรุ่นพี่ในทีมอย่างรุยคอตตาที่ค้าแข่งในสโมสรเดียวกันณเวลานั้นลงไปนั่งสำรองอย่างถาวรสำหรับผลงานของกาก้าในฤดูกาลแรกของเขากับเอซีมิลานโดยรวมทำออกมาได้ดีลงสนามไปทั้งหมด สามสิบ นัดยิงไป สิบ ประตู ซึ่งนับว่าเป็นผลงานไม่เลวเลยกับตำแหน่งกองกลางตัวรุกในฤดูกาลนั้นพ่วงด้วยแชมป์สกูเดโตหรือแชมป์กันโซซีเรียอาและแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพจนได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของปีนั้นไปด้วยนะครับเส้นทางลูกหนังของกาก้าไม่ได้ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเมื่อปี สองพันห้า เป็นปีที่เขาได้พบกับความผิดหวังในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อครั้งต้องผิดหวังในการพ่ายการดวลจุดโทษกับลิเวอร์พูลแบบสุดช็อกในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเสมอกันในเวลา สามประตูต่อสาม ทั้งที่มิลานนำห่างก่อนในครึ่งแรกถึง สามประตูต่อศูนย์นะครับโดยแฟนบอลตั้งชื่อเหตุการณ์หลังจบนัดนี้ว่าปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลแม้ในฤดูกาลนั้นมิลานต้องจบฤดูกาลแบบมือเปล่าแต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวของกาก้าก็ยังนับว่าโดดเด่นมากอยู่ดีนะครับฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด กาก้าพาเอซีมิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จจึงเป็นที่มาของภาพในตำนานพร้อมกับประโยคที่เสื้อเขาเขียนเอาไว้ I belong to Jesus เพื่อเป็นการเชิดชูความเชื่อของเขาตั้งแต่วัยเด็กหลังถอนแค้นลิเวอร์พูลทีมที่พวกเขาเคยแพ้แบบน่าเจ็บปวดโดยสามารถโค่นลงในรอบชิงชนะเลิศแถมพ่วงด้วยแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกและรางวัลส่วนตัวของกาก้าอีกมากมายรวมไปถึงฟีฟ่าบัลลงดอร์หรือนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของยุโรปนับว่าเป็นปีทองของกาก้าอย่างแท้จริงและทิ้งผลงานกับมิลานไว้ที่ลงเล่น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นัดยิงไป เจ็ดสิบ ประตูก่อนจำเป็นต้องย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่ในดินแดนสเปนกับเรอัลมาดริดเนื่องจากมิลานมีปัญหาทางการเงินในขณะนั้นความท้าทายครั้งใหม่บนแผ่นดินสเปน ปี สองพันเก้า เรอัลมาดริดตัดสินใจทุ่มเงินจำนวน หกสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับกาก้ามาร่วมทีมพร้อมกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำสถิติย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีเดียวกันด้วยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้นที่ เก้าสิบสี่ ล้านยูโรแต่บรรยากาศในสเปนนั้นแตกต่างกับอิตาลีที่เขาคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงกาก้าไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เลยโดยฤดูกาลแรกยิงได้เพียง เก้า ประตูและจ่ายให้เพื่อนยิงอีก แปด ประตูก่อนจะได้รับบาดเจ็บเป็นระยะเวลานานครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ โดยหลังจากการผ่าตัดเข่าเขาต้องพักเป็นเวลา สี่ เดือนกาก้าไม่สามารถโชว์ฟอร์มกับทีมราชันชุดขาวได้จนกระทั่งในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เขาสามารถยิงไป แปด ประตูและจ่ายให้เพื่อนยิงอีก สิบสี่ ประตูและนั่นก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เขากลับมามีลุ้นชิงรางวัลบัลลงดอร์อีกครั้งก่อนที่ชีวิตในวัย สามสิบ ปีและการบาดเจ็บส่งผลอย่างหนักต่อฟอร์มการเล่นของเขาในเวลานั้นด้วยนะครับต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ถือว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับเรอัลมาดริดหลังจากใช้ชีวิตมา สี่ ปีในประเทศสเปนเขาตัดสินใจที่จะกลับไปร่วมงานกับสโมสรเก่าอย่างเอซีมิลานเป็นเวลาหนึ่งปีก่อนจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับออร์แลนโดซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ กาก้าใช้เวลา สาม ปีในสหรัฐอเมริกา รวมถึงมีโอกาสได้กลับไปเล่นให้กับทีมเซาเปาโลสโมสรที่เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลแบบยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งปีในปี สองพันสิบสี่ แต่สุดท้ายหลังจากการบาดเจ็บต่างๆ ในวัย สามสิบห้า ปี กาก้าก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับออเรนโตซิตี้และได้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา หลังจากค้าแข้งมาเป็นระยะเวลา สิบหก ปีเต็ม ด้วยสถิติตลอดอาชีพค้าแข้งของกาก้า ลงเล่นไปทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสี่ นัด ทำไป สองร้อยสามสิบเจ็ด ประตู ติดทีมชาติ เก้าสิบสอง นัด ตำนานเทพบุตรลูกหนังรูปหล่อพ่อรวยครัวทองคำ ริคาร์โด กาก้า หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ